เดี๋ยวแกะดูเนื้อข้างใน นี่ ออกมาแล้วค่ะ อืม นี่ค่ะ หวานมากเลย ขมมาก อันนี้ขมเข้มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้ บรรยากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววันนี้วรุตาจะพามาให้ทุกคนรู้จักกับผลไม้ป่าอย่างหนึ่งค่ะ มารู้จักผลไม้ป่าว่า ที่เรา เรียกว่าไม่ได้เห็นกันมานาน อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ นี่ ลูกเหลืองๆนี่ค่ะ ต้นเขาก็จะเป็นทางไปแบบนี้ ยาวไปหมดเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะนี่ ถ้าเป็นลูก ที่เขายัง นี่เขาจะมีรังด้วยนะคะ มีรังห่อหุ้มเขา พอหลังจากนั้นรังของเขาจะหลุดไปเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ และหลังจากนั้นเขาก็จะมาเลื้องแบบนี้ นี่ก็คือ ต้นกระทกรกป่าค่ะ นี่โอ้ยเขาเลื้อยเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ เลื้อยเต็มหมดเลย คิดถึงตอนสมัยเด็กๆค่ะ ไม่มีอะไรจะกินก็ได้ต้นกระทกรกนี่ละค่ะ เป็นตัวช่วยทำให้ได้มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ก็มาย้อนรอยอดีตกับกระทกรกค่ะ กล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ อยู่ท่ามกลางแสงแดดก็อาจจะร้อนนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปชิมด้วยกัน นี่ต้นกระทกรก นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บลูก เก็บแล้วเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ นี่ ลูกเล็ก นี่ค่ะ แล้วก็มีผลไม้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่วรุตาอยากจะแนะนำ ใครบางคนอาจจะเคยทานนะคะ จะเป็นบอกผลไม้ก็ไม่ใช่ แต่เขาเป็นผลของผักค่ะ ใครบางคนอาจจะเคยทาน หรือบางคนอาจจะไม่เคยทาน เดี๋ยววรุตาจะพาทุกคนมาเก็บนะคะ นี่เข้าป่ารก นี่ สิ่งที่อยู่ตรงหญ้าตรงหน้านี้ก็คือต้นตำลึงค่ะ ตำลึงเลื้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คือตำลึง แล้วก็นู่นสีขาวๆก็คือดอกตำลึงค่ะ เผอิญหญ้ามันเยอะวรุตากลัวค่ะ นี่ ลูกตำลึง นี่ค่ะ กำลังแดงๆเดี๋ยวเราจะเก็บลูกตำลึงไปชิมกันค่ะโอ้ยนี่ ใครเคยกินลูกตำลึง แล้วหรือยังคะ นี่ลูกตำลึงแดงๆแบบนี้ โอ้ยนี่ นี่จะมองหาอีกลูกนึงค่ะ นี่อุ้ยมีลูกเดียวสงสัยจะ หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะเขาจะมีลูกอ่อนๆของตำลึงลูกตำลึงด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นนะคะนี่ค่ะมาถึงจุดนี้อีกจุดหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ เรายังเห็นดอกตำลึงกันไม่ชัดนี้ค่ะดอกตำลึง สวยมากเลยค่ะดอกตำลึง ตำลึงนี่นะคะใครๆก็รู้จัก กินได้ทางไอ้ยอดของเขาเอาไปทำต้มจืดอร่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้วรุตาก็เก็บลูกสุกมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะเก็บลูกอ่อนค่ะ ลูกอ่อนก็มีเยอะแยะเลยเดี๋ยววรุตาจะเอาไปลองชิมนะคะเพราะว่าเคยกินแต่ลูกสุกค่ะ ลูกอ่อนยังไม่เคยกิน เดี๋ยวพาไปชิมด้วยกันค่ะนี่ลูกอ่อนๆของเขา นี่ เอาไปชิมให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหนเอาทุกขนาดไปกันเลย นี่ค่ะ ได้มาสองขนาดแล้วนี่เอา นี่ขนาดโตขึ้นมาอีกหน่อยนึง มาโตอีกหน่อยนึง แล้วก็ใหญ่สุดนี่เอาลูกนี้เลยค่ะ อุ้ยอุ้ย อืมนี่ค่ะ ผลไม้ป่า ที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นยาวนามายาวนานนะคะ วันนี้วรุตาจะพาไปชิมค่ะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหน เพราะว่าลูกตำลึงว่ะก็เคยชิมแค่ตอนที่ลูกเขาสุกค่ะ แต่ลูกเล็กๆไม่เคยชิมทำไมถึงคิดอยากจะมาชิมเนื่องด้วยว่า เพื่อนเขาแนะนำนะคะว่าลูกของเขาอร่อยทานแล้วเหมือนแตงกวาวรุตาก็เลยมีความ อยากรู้อยากเห็นอยากลองว่าเหมือนแตงกวาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันค่ะ มานั่งกันมุมนี้ มาชิมด้วยกัน อุปกรณ์ทำงานเยอะเลยค่ะ เดี๋ยววางมุมนี้ ทุกอย่างมาจากธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยล้างเดี๋ยวทานกันเลยค่ะ ลูกตำลึงสุก อันดับแรก เดี๋ยวเรามาลองกระทกรกป่ากันก่อนค่ะ คิดถึงอดีตวัยเด็ก นี่ลูกเขาสีสวยมากๆเลยค่ะ ตอนแก่แล้ว เดี๋ยวแกะดู เดี๋ยวแกะดูเนื้อข้างใน นี่ ออกมาแล้วค่ะ อืม นี่ค่ะ หวานมากเลย โอ้ นี่ ใครเคยกินมั้งคะกระทกรกป่าค่ะ อืม หวาน หวานมากเลยค่ะ อืม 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 อร่อย <coughs> ลูกนี้ใกล้สุกแล้วค่ะ เหลืองๆ เดี๋ยวก็ชิมก่อน โอ้ยนี่ค่ะ นี่เนื้อ เมล็ดก็เต็มเลยค่ะ อืม ขนาดนี้ เปรี้ยวๆหวานๆ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ อืม อืม กระทกรกป่า ถ้าใครมีอยู่ในสวน อย่าฟันก็ทิ้งนะคะ เก็บไว้รับประทานค่ะ วิตามินซีสูงมากๆเลยค่ะ แล้วเป็นผลไม้ป่า ที่ให้พลังงานแก่เราเยอะมากเลยค่ะ ตัวกระทกรกป่าค่ะ วรุตา ยามที่ไม่มีอะไรจะกินสมัยเด็กนะคะ ก็ได้กระทกรกนี่แหละค่ะ ช่วยชีวิตนะคะ อย่าลืม อุ้ย มีอีกลูกนึง ได้กินอีกลูกนึง ลูกนี้ อุ้ย ลูกนี้เนื้อเขาแห้งอะข้างในแห้งแข็งๆเลย แสดงว่าโดนแดดเผามากๆเลยค่ะ นี่คือเม็ดของเขานี่ แห้งมากเลยค่ะ อ้าว มาถึงคราวของตำลึง ตำลึงใครๆก็รู้นะคะว่าเป็น เป็นผักกินยอดที่เรามาทำแกงจืด มาลวกจิ้มน้ำพริกหรือแล้วแต่ที่ใครอยากจะทานนะคะ แต่ก็มีไม่เยอะแล้วค่ะ ที่จะเอาลูกตำลึงมารับประทานวันนี้ วรุตาก็เพิ่งรู้ข้อมูลนะคะว่าลูกอ่อนเขาทานได้แต่ลูกสุกวรุตาทานมาตลอดเลยค่ะ แต่นานแล้วไม่ได้ทานวันนี้มาย้อนระลึกถึงวัยเด็กค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทานลองดูนะคะ นี่ค่ะ ลูกตำลึง โอ้เนื้อเขาแดงมากเลยค่ะ อืม หวาน ดูเนื้อ ดูเนื้อ นี่ดูเนื้อค่ะ ข้างในเขาจะมีเม็ดเล็กๆนะคะ มีเม็ดเล็กๆอยู่ แล้วก็ จะเป็นเมือก เมือกค่ะ นี่ค่ะ ลูกตำลึง ลูกตำลึง ลูกตำลึงสุก หวานไม่มาก หวานกำลังพอดี ใครที่เป็นโรคเบาหวานแนะนำเลยค่ะ แล้วก็สีสันแบบนี้ นี่ค่ะ ช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะคะ นี่ ใครเป็นโรคหัวใจมากินลูกตำลึงกันค่ะ เดี๋ยวลูกสุกผ่านไปแล้ว เดี๋ยววรุตาก็จะมากินลูกเล็ก นี่ลูกตำลึงลูกเล็กค่ะ ลูกก็จิ้วลิ้วเลย เดี๋ยวกินกันเลยนะคะ เป็นการกินของวรุตาครั้งแรกนะเนี่ย อืม ขม ขมนำเหมือนมะระเลยค่ะ แต่กรอบอร่อย อืม ขม ขม เนื้อข้างในเหมือนกับ แตงกวาเลยค่ะ กล้องอาจจะปรับให้ไม่ชัดนะคะ แต่เหมือนแตงกวาเลยค่ะ เนื้อของเขาก็เหมือนแตงกวาเลยค่ะ แต่ขมเหมือนมะระ เฮ้ ขมเหมือนมะระ แต่รสชาติแล้วก็ข้างในเหมือนแตงกวา นี่ก็คือลูกตำลึงอ่อนนั่นเองค่ะ ขนาดนี้ทองไปแล้ว เดี๋ยวลองขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ นี่ ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะลองดูว่าก็เป็นยังไง ครั้งแรกครั้งแรกค่ะ อือหือ ขมมาก ขมมาก แต่ความกรอบ ก็ยังเหมือนแตงกวาอยู่เหมือนเดิม แต่ความขมเด่นนำมากเลยค่ะ เมื่อกี้ลูกอ่อน ขมยังพอรู้ว่าขม แต่นี่ขมนำค่ะ กินต่อไม่ไหวจริงๆ แต่หวานเป็นลมขมเป็นยา อีกหน่อย อือใครที่ชอบกินขมๆ แนะนำลูกตำลึงค่ะ อืม อืม ขม ขม อันนี้คือลูกใหญ่สุก ใหญ่สุดนะคะ ก่อนที่ก็จะกลายมาเป็นลูกตำลึงสุกแบบนี้ เดี๋ยวลองชิมกันค่ะ นี่ เวลาลูกตำลึงออกมาแล้วก็จะมีน้ำออกมาด้วยนะคะ น้ำเหลืองๆอ่อนๆ อันนี้ขมเข้มเลยค่ะ ดูเนื้อของเขานะคะ เหมือนกับแตงกวาเลยค่ะ มองคล้ายแตงกวาลูกเล็กค่ะ แต่นี่คือลูกตำลึง ยิ่งแก่ความขมก็จะเข้มข้นมากขึ้น พอสุกความขมก็จะเริ่มหาย กลายเป็นความกลมกล่อมค่ะ นี่คือลูกตำลึงค่ะ ขมมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่ชอบความขมวรุตาแนะนำแนะนำค่ะ ใครที่ไม่ชอบความขมก็เจอลูกอ่อนๆแบบนี้ทานได้ค่ะ ยังไงก็นะคะ ผลไม้ป่าหรือของพื้นบ้านดั้งเดิมของเรา วรุตาก็อยากให้ทุกคนเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าของดีบ้านเรากำลังจะหดหายกันไปหมดแล้ว ถ้าเราช่วยกันคนละนิด เราก็จะมีผักพื้นบ้านหลากหลายให้เราได้รับประทาน การที่เราได้รับประทานผักที่หลากหลาย นั่นก็หมายถึงว่าจะทำให้ร่างกายของเราสุขภาพดีด้วยค่ะ ก็วรุตาอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี ก็อย่าลืมดูแลธรรมชาติกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายพอดีแล้วก็พอเพียงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย